เครื่องอยู่ของพระอริยะเจ้าทั้งหลายคืออานาปานสติ เป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ เออเป็นสติ เป็นเครื่องอยู่ก็ว่าเป็นสติก็ว่า ทรงฌานหรือเจริญฌานก็ว่า แต่ว่าเราอาศัยอานาปานสติเด้อหมายถึงลมหายใจเข้าออกเออเป็นผู้อยู่ในกายมั่งเวทนาในเวทนามั่งจิตในจิตมั่งแล้วมันก็สิพ้นจากธรรมทั้งปวงเองดอก กายเวทนาจิตธรรม เฮาจังเน้นตัวเดียวนี่แหละเออ แต่ทุกคนนะอย่าเพิ่งเอาแต่ยอดมันได้ ให้พยายามฝึกต้นให้มันได้ เออพยายามขึ้นต้นไม้ขึ้นทั้งเงามันเนี่ยขึ้นทั้งต้นมันบ่ได้ขึ้นทั้งปลายมัน นะ แต่ละคนถึงพวกเจ้าสิอยู่ไกลเพียงใดก็ช่างเถอะ เออ หาโอกาสมามาฝึกเอา มาเริ่มต้นให้มันเป็นให้ปลูกเมล็ดพันธุ์พืชแห่งโพให้มันเป็น โพก็คือโพธิเออเครื่องที่เฮ็ดให้เจ้าของนั่นเข้าสู่การบรรลุธรรมนั่นเอง คือว่ามาฝึกเอา เอ่อมาฝึกเอา เพิ่นว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้ยาวหายใจออกยาวก็รู้ยาวเออบัดนี้ประคองเอาไว้ปีติย่อมเกิดขึ้นเมื่อปีติเกิดขึ้นแล้วสมาธิย่อมเกิดขึ้นจังซี่ เรียกว่า ปีติย่อมเกิดขึ้นเป็นผู้ตั้งอยู่ในเอกคตาจิตเอกคตารมณ์เรียกว่าปัทมฌานเออวิตกวิจารให้ไปปีติเกิดขึ้นเรียกว่าทุติยฌานจังซี่ สุขให้ไปทุกข์ให้ไปเรียกว่าตติยฌานเป็นผู้มีปัสสัทธิจิตเบากายเบาจังซี่นี่เป็นคำนี่เป็นคำสอนหรือหลักสูตร เออ นี่นี่เฮาเฮาเฮาฟังเฮาจดจำได้ดีอยู่เว้าได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดเป็นหรือยัง ทำได้หรือยังทำเป็นหรือยัง ทำความรู้สึกให้เกิดขึ้นตามเอ่อ ตามว่าเมื่อรู้หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวเนี่ยทำได้หรือยังทำเป็นหรือยังนี่ตัวนี้สำคัญนะ อย่างว่าเออสร้างพวกเจ้ามีโอกาสบ่ทันตาย เออ ใดๆก็บ่มีความหมายสำธรรมะดอกในโลกอันนี้ เออ ว่ามาฝึกเอา เมื่อฝึกไปแล้วก็ไปอยู่ไผอยู่มั่นบัดนี้เออ บ่ต้องมาอยู่นำกันก็ได้ เพราะว่าเฮาสิฝึกเริ่มต้นให้ สติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกเออบาดนี้ มันเข้าใจอยู่ดอกสติรู้อยู่หายใจเข้าใจออกเขาจะบอกเย็นๆในโพรงจมูกเข้าไป แล้วก็หายใจออกเย็นๆในโพรงจมูกเข้าออกเข้าออกนะแต่สิมีความรู้สึกอันหนึ่งนิ่มๆหน่วงๆระหว่างกลางคิ้วหรือระหว่างกลางหน้าผากจังซี่ เอออันนั้นแหละคืออาการปิตินั่นแหละเรียกว่าปฐมฌานเนี่ยเออเขาจะบอกว่าได้ความรู้สึกนั่นหรือยังเป็นแบบนั้นหรือยังเป็นแบบนั้นหรือยังเด้ อืมเขาที่กี้เอาให้มันเป็นกระหม่องพุ่นน่ะ เออ แล้วถ้าผู้ใดตั้งใจมาแล้วนะ ถ้ามาโลโลเลเลอย่างหนึ่งเขาก็บ่บอกดอกคือขั้นบ่นำเสียดายน้ำลาย เนาะตาสิน เออมาถามอีกอย่างหนึ่งก็ถือด่าอีกก็มี เออถอนของเดี๋ยวบ่ถอนโอ้ยอีหาอีขี้ขากหน้าท่ามเอ้ยจะไปสิไปใส่เอามึง อีกอีหนึ่งแหล่อดตอดมาอยู่เขาจะใส่เอาหยังมึง หน้ามึงเข้าฝ่าปานทาน อีกอีหนึ่งมา เออว่าเขาใส่เขาใส่เอาหยังมึงมึงก็คิดดีๆแน่ละเป็นสั้นเด้ อืม นั่นแหละคนมันหลงจังสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเสือ แต่ว่าบ่แม่นจริง เสือกับจริงคนละอย่างเด้ แต่ว่าพวกเจ้าสิอยู่ขั้วโลกได้ก็สร้าง เออมาสั่งสมอุปนิสัยไว้ ไปได้ไพ่พบหน้า เออบ่พบหน้าก็สร้างถ้าผู้ใดทำให้บ่อยทำให้มากมันพบนี่เลยล่ะเดี๋ยวนี้เลยแม้มันบ่แม่นแต่ว่าพบ หยังล่ะ